สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็มาพบกับ Ammy เช่นเคยนะคะ วันนี้ Ammy จะพามาทำเมนูมะเขือย่างอบชีสซอสโหระพานะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะมีมะเขือย่างค่ะ ตอนนี้ย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นชีสค่ะ ชีสต่างๆนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือซอสโหระพานะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำซอสไปแล้วนะคะ ส่วนผสมของซอสนะคะก็จะมีหอมใหญ่นะคะ ผัดกับมะเขือเทศค่ะ ใส่น้ำมันโอลิฟลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เติมเกลือน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะซอสของเราก็ ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ก็จะเป็น มะเขือเทศซอสโหระพาค่ะ ใครที่ชอบใบโหระพาก็สามารถดัดแปลงเมนูได้นะคะ การทำซอสก็ไม่ยากค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมโหระพาก็ออกมาแล้วนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็ได้ซอสโหระพาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการใส่มะเขือลงไปนะคะ มะเขือย่างนะคะ วางเป็นชั้นๆเลยนะคะ เวลาย่างมะเขือนะคะ ระวังนะคะ อย่าให้ไหม้นะคะ เดี๋ยวจะไม่อร่อยนะคะ ใส่ให้เต็มนะคะ ด้านล่าง โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการใส่ซอสนะคะ ซอสทำเองค่ะ นี่อร่อยมากนะคะ ลองชิมดูแล้วค่ะ หอมใบโหระพาด้วยนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการใส่ชีสนะคะ ชีสนี้เราก็ได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ชีสบดละเอียดค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ทำชั้นที่2นะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3เหมือนกันเลยค่ะ จนกว่าจะเต็มถาดนะคะ โอเค งั้นก็ใส่ซอสมะเขือเทศอีกค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศสดนะคะ ทุกอย่างใช้ของสดค่ะ ช่วงนี้มีมะเขือเทศเยอะนะคะ ก็เลย ลงมือทำเองเลยค่ะซอส โอเค ชั้นที่2ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ชีสลงไปนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็คือมีมะเขือเยอะค่ะ ก็เลยต้องทำเมนู มะเขือกันบ่อยหน่อยนะคะ ชั้นที่2ค่ะ ใส่ชีสลงไป โอเค จากนั้นก็ใช้ มะเขืออีกค่ะ ชั้นที่3ค่ะ ทำจนมะเขือเราหมดเลยนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่ให้เต็มนะคะ วันนี้เราจะทำ3ชั้นก็พอค่ะ โอเค หมดแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่ซอสลงไปค่ะ ใครชอบใส่ซอสเยอะๆก็ทำซอสไปเยอะๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ชั้นที่3ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เกลี่ยหน้าด้วยนะคะ โอเค จากนั้นก็ใส่ ชีสที่เหลือลงไปนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเข้าเตาอบค่ะ อบประมาณ 20 นาทีนะคะ ใช้ไฟ 180 องศาถึง 200 องศานะคะ ในระหว่างนี้เราก็ มองดูด้วยนะคะว่า ไฟร้อนเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวชีสเราจะไหม้นะคะ ชีสด้านบน ใส่ชีสผงบดละเอียดลงไปค่ะ ค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นำมะเขือเข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็รอเวลาประมาณ 20 นาที เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เมนูมะเขือย่างอบชีสซอสโหระพาของเราก็สุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถลองทำตามดูได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Ammy ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ